เครื่อง packing ซีลห่อฟาง ห่อหุ้มฟางนะครับ ตัวนี้เป็นของเก่าญี่ปุ่นสำหรับติดรถไถนา Tractor นะฮะ มีเพลาปั่น TPO มีปั๊มในตัวนะครับ ปั๊มไฮดรอลิก ใช้ระบบไฮดรอลิกทั้งหมดเลยนะครับ ปั่นในตัวเลยนะครับ รีวิวให้ลูกค้าดูเบื้องต้นนะฮะ ช่วงนี้ก็ประมาณเมตร เมตร ยี่สิบสามสิบได้นะครับ ช่วงนี้นะฮะ นะ พวกฟางก้อน พวก หญ้า พวกอะไรเงี้ยนะฮะ ห่อซีล packing ได้ อุปกรณ์ต่างๆ นี่เพลา TPO นะ ต่อเข้ากับหางรถไถ นะ นี่นะ มีตัวนี้เป็นปั๊มปั่น ปั๊มปั่นไฮดรอลิกในตัวเลยนะครับ ใช้เพลา TPO ปั่น มีที่เติมน้ำมันไฮดรอลิกอยู่ข้างในนี่นะ นี่มีจุกอยู่นะครับ นะ นี่ใช้ control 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 น้ำมันไฮดรอลิก โยกขึ้นโยกลงได้เลย นะครับ ไม่มีไฟฟ้าเข้ามาเกี่ยวข้องเลย ใช้น้ำมันไฮดรอลิกล้วนๆ ใช้งานง่ายครับเนี่ย อันนี้อาจจะเป็นที่ใส่พวก พลาสติกนะเนี่ยตามนี้เลย ม้วนพลาสติกใส่เข้าไป ปั่นหุ้ม ห่อ packing สำหรับห่อ packing นะครับ ม้วนฟางห่อห่อฟางอะไรพวกนี้ นะ ความยาวก็ประมาณ สองเมตรห้าสิบ ยาวทั้งหมดนี่นะ ยาวทั้งหมดนะครับ มีล้อเป็นยางตันนะครับ ตัวนี้ เอ มีหมุนได้รอบตัวนะครับ สามร้อยหกสิบองศาเลยนะครับ ของยี่ห้อสตาร์นะฮะ นี่รีวิวให้ดูคร่าวๆเบื้องต้นนะครับ ท่านใดสนใจก็ลองโทรเข้าไปสอบถามได้ที่ Tractor Backhoe นะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สอง สอง หนึ่ง สอง เก้า เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สอง สอง หนึ่ง สอง เก้า เก้า สาขาปากท่อราชบุรีนะครับ นี่นะ มอเตอร์หมุน มอเตอร์หมุน หมุนไฮดรอลิกหมุนหมุนรอบ สามร้อยหกสิบ องศา นะครับ เอ่อตรงไหน เอ่อที่ มองไม่เห็นมองไม่รู้เรื่องเราก็พยายามที่จะรีวิวให้ลูกค้าดูให้หมดนะฮะ อาจจะกดดูใน YouTube ได้นะครับ อ่า นี่นะฮะมีใช้ใช้ระบบไฮดรอลิกทั้งนั้นเลย สายไฮดรอลิกนะครับ ก็ลองโทรไปสอบถามกันดูครับที่ Tractor Backhoe นี่นะ มีล้อสี่ล้อล้อประคองนะฮะเขาเรียกล้อประคอง พยายามถ่ายให้ เห็นให้หมดอันนี้กระบอกไฮดรอลิกนะครับที่อยู่ข้างล่างเนี่ยเนี่ย อยู่ข้างล่างตรงนี้ กระบอกไฮดรอลิกยืดเข้ายืดออกได้ นะครับ สายไฮดรอลิกทั้งนั้นเลย นะ ใช้น้ำมันไฮดรอลิกปั่นในตัวเลยไม่ต้องไป ยุ่งกับเกียร์ฝากกับอะไรทั้งนั้นไม่ต้องไปต่อพ่วงสายกับ รถไถนา Tractor ไม่ไม่ต้องพ่วงพ่วงนะเนื่องจากว่าต่อ TPO ตัวเดียว ปั่นได้หมดเลย นะครับ ก็ลองโทรไปสอบถามกันได้ครับที่ Tractor Backhoe เหล็กพวกนี้ก็จะ ที่ วางอุปกรณ์ต่างๆนะครับต้องไปเคาะแต่งเอาหน่อยนะ นี่นะ นี่มีเหล็กชุดนี้มาให้ด้วยนะครับแยกมานะแยกมานะครับ แยกมา โอเคนะครับ